สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
หลังจากที่พาไปเที่ยวชมความสวยงามของเมืองโบราณกันไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปตามหาวัตถุดิบขึ้นชื่อของตำบลบางบ่อกัน ซึ่งเขาว่ากันว่าต้องใช้แดดดีๆ แบบนี้เป็นตัวช่วยในการผลิตเจ้าวัตถุดิบชนิดนี้ด้วยล่ะครับ ฟังดูแล้วอาจจะยังข้องใจนะครับ ว่าเราจะใช้อะไรมาทำอาหารในรายการ ถ้าเช่นนั้นก็ต้องให้น้องพลอยและพี่หรูหราพาไปชมกันถึงที่เลยล่ะครับ
คุณผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่ช่วงนี้นะครับน้องพลอยสัญญากับหรูว่าจะไปตามหาวัตถุดิบนะครับ <laughs> เป็นยังไงล่ะครับผู้ชมมาถึงนี่แล้วยังไม่เห็นอะไรเลยไหนละวัตถุดิบ
อะไร ขำอะไร พี่ยังไม่เห็นอะไรเลยเหรอพี่หลู
ใช่
นี่พี่ลืมตาอยู่ใช่ไหม
ลืมตาอยู่
สีตาด้วยนะ มีแว่นด้วยนะ
อ่ะฮะ
ลองมองไปรอบๆตัวของพี่ ว่าวันนี้วัตถุดิบที่พลอยจะพาคุณผู้ชมและพี่หลูมารู้จัก คืออะไรพี่บางบอกมอง
เรียบร้อยแล้วครับผู้ชมครับ
รู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้วัตถุดิบของเราคืออะไร
ชัดเจนครับ
บอกไปเลยพี่หลู
มันคือกระด้งนั่นเองครับ
มันไม่ใช่กระด้ง
ไม่ใช่เหรอ
กระด้งมันแค่เป็นตัวที่รองรับวัตถุดิบของเราในวันนี้
ไม่ใช่แล้วมันเป็นอะไร
แต่วันนี้ถ้าพี่ยังไม่รู้พี่เป็นคนเก็ตช้ามากพลอยเข้าใจ
อะไรเนี่ย
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพลอยจะพาคุณผู้ชมและพี่หลูไปรู้จักกับคนคนนี้ เขาเป็นเจ้าแม่วัตถุดิบตัวนี้
เฮ้ย
อยู่ที่บางบ่อและเขาอยู่ด้านหลังของพี่หันไปนู่น
คุณป้า
โอ้โห สวัสดีค่ะ
คนนี้ใคร
คนนี้คือป้าอ้อย
สวัสดีครับป้าอ้อยไม่ได้เจอตั้งนานสบายดีนะครับป้าโอ้ย
ป้า เดี๋ย ว รู้จักเหรอ
ฮะ
รู้จักไหมป้าอ้อยรู้จักไหม
ป้าอ้อย ป้าอ้อยไง
ป้าอ้อยเป็นใคร
ป้าอ้อย
เป็นใคร
โธ่ป้าอ้อยทำไมผมจะไม่รู้จัก
เป็นใคร
ป้าอ้อยเป็นใครครับ
<laughs> วันนี้ป้าอ้อยคือเจ้าของวัตถุดิบที่เราจะนำมาทำอาหารกับผู้เข้าแข่งขันของสองทีมเราในวันนี้
เหรอ
นั่นคืออะไรคะป้าอ้อย
ปลาสลิดค่ะ
โอ
ของ
บาง้บ่อ
ปลาสลิดบางบ่อพี่หรู
แหม่ป้าอ้อยครับปลาสลิดบางบ่อนี่แปลว่าไม่ได้มีทุกบ่อใช่ไหมฮะที่เป็นปลาสลิด
โอ้โห
ไม่ได้มีทุกบ่อ
มันเป็นปลาสลิดของอำเภอบางบ่อ
อาจารย์
อ๋อ
บางบ่อ มันไม่ใช่ว่าชื่อจะบอกว่าปลาสลิดมันไม่ได้มีทุกบ่อนะก็คนละเรื่องแล้ว
ปลาสลิดหรือปลาใบไม้ เป็นปลาน้ำจืดในภาคพื้นเอเชีย ซึ่งประเทศไทยถือเป็นปลาพื้นบ้านชนิดหนึ่งสำหรับแหล่งปลาสลิดที่มีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักกันอย่างดี ก็คือตำบลบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการนี่แหละครับ เพราะปลาสลิดของที่นี่เนื้อแน่น มีรสชาติดี ไม่เค็มจัดจนเกินไป ซึ่งปลาสลิดจะมีทั้งแบบตากแดดเดียว และแบบสองแดด ซึ่งทั้งสองแบบนี้จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว เพราะผลิตด้วยกรรมวิธีตามแบบภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น จนได้เอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร และขอบอกว่าขายดีจนเป็นสินค้าส่งออกอีกด้วย เรียกได้ว่าปลาสลิดบางบ่อ ดังไกลจนกลายเป็นปลาสลิดอินเตอร์ไปแล้วล่ะครับ คุณผู้ชม
ป้าแล้วที่นี่เขาบอกว่าดังมากๆเรื่องของปลาสลิดเนี่ยทำไมถึงได้ดังขนาดนั้นครับ
อ่า จ้ะ ทำไมถึงค่อยดังขนาดนั้นเนี่ยไม่รู้เป็นคนเขาก็นิยมอ่ะ
เสน่ห์อยู่ตรงไหนฮะ เหรอ
อ่า
มาตั้งนานแล้วเหรอคะ
เสน่ห์ของปลาสลิดที่นี่มันอยู่ตรงไหนครับ
มันอยู่ที่ตรงอร่อยอ่ะ
เหรอ
นะ
อร่อยยังไงรสชาติมันจะประมาณไหนคะถ้าอร่อยเนี่ย
อ่า
คือไม่ได้เค็มมากหรือว่าไงฮะ
มันต้องเป็นยังไง
มันก็ไม่เค็มมากแล้วมันก็กำลังดี
ค่ะ
กำลังดี
ปานกลาง อ่า
อ๋อ
มีให้เลือกหลายไซส์
จ้ะ
หลายราคาด้วย
โอ้โห
มีหลายราคา
และ ที่สำคัญเดี๋ยววันนี้ต้องถามค่ะว่า
อ่ะ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มาซื้อปลาสลิดเนี่ยเขาจะมาจากโซนไหนเป็นสัดส่วนใหญ่คะ
อ่ะ เขาก็มาทั่วไปนะ
ทั่วหมดเลยมา
อ่
มาทั่ว
ที่
า
เลย
นี่เลย
ใช่มาที่นี่เลยค่ะ
ป้าวันโทษนะปลาสลิดนี่มันมีกี่พันกี่อะไรยังไงแยกยังไง
มันมีพันเดียว
พันเดียว
อ้าวเหรอ มีชื่อพันธุ์มันไหมคะหรือว่า
มันก็มีชื่อพันธุ์เดียวพันธุ์ปลาสลิดอ่ะมันก็มีปลาสลิดคือปลา
อ๋อปลาสลิดคือพันธุ์ของมันไปเลย
จ้ะ
แล้วครับ
แล้วก็มีหลายไซส์หลายราคา
อ่ามีหลายไซส์หลายราคา
ป้าโทษนะครับ ผมสงสัยเหลือเกินว่าหน้าตาจริงๆของปลาสลิดเนี่ย
อ่า
หัวมันเป็นยังไงครับไม่เคยเห็นเลยครับ
โอ้ <laughs> หัวมันก็เป็นแหลมๆนิดนึง อ่า
เป็นแหลมๆเกิดมามันไม่เคยรักษามารยาทมันหายหัวตลอดค่ะป้า
อืมหน่อยนึง อืม อาชาหัวมันหายตลอดเลย
ไปตัดหัวเขาออกทำไมล่ะครับเนี่ย
มันนิสัยเสียมาก
ไปตัดหัวเขาออก
หัวเขากินไม่ได้
ไม่ได้
ทำเอาไปทำอะไรก็ไม่ได้เหรอคะหัว
อ๋อ
หัวนี่ก็เขาก็เอาไปต้มเลี้ยงเป็ดเลี้ยงอะไรอีกทีหนึ่ง
อ๋อ๋
ออครับผม
แล้วเราพวกนี้ระยะเวลาในการที่เขาจะขยายพันธุ์เพาะพันธุ์เยอะไหมคะระยะเวลาเขา
ก็เยอะเหมือนกันนะ
เยอะเหมือนกันครับ
ค่ะ
มีทั้งปี
ป้าก็
ค่ะมันมีทั้งปี
มีทั้งปีเลยป้าโทษนะครับ
อ่า
ราคาของปลาสลิดนี่เริ่มต้นตั้งแต่กิโลละเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นตั้งแต่250ที่ร้านป้า
เหรอ
ก็ลงมาอยู่200
อ๋อ
250นี่คือตัวใหญ่สุด
ตัว
โอ้โห
โทษนะ
ใหญ่สุด
ตัวใหญ่มากเลยนะ
ครับทีมงานโยนเข้ามาให้ผมสักตัวเลยฮะ
อืม
แม่
โยนมา
โยนมาสักตัวนะครับขอปลาสลิดเลยครับแวบนี่เรียบร้อยแล้ว
สักหนึ่งตัว อ่า
เหม็นมือไหม
นี่คือ
โอ้ย
ค่ะ
ใสมาก
250 บาท
ค่ะ
ไซส์นี่ต้องบอกว่ากำลังน่ารับประทาน
ค่ะ
มีมันๆหน่อยๆนะฮะ
มีมันหน่อยค่ะ
กำลังน่าอร่อยน้องพลอยนะ
จ้าจ้า
โอ้โหเนี้ยชอบเนี้ยชอบคือราคานี้คือ1โล210 บาท
ค่ะ1 โล
ก็ได้หลายตัวเหมือนกันนะ
ก็10ตัวโลค่ะ
แล้วคือก็สามารถเอาไปทำอาหารได้หลากหลายเอาไปยำเอาไปกินกับข้าวต้ม
อ่าไปยำเอาไปทอดกินข้าวต้มทอดกินกระแกงได้
ครับป้าครับ
เป็นไงคะ
แล้ว วันหนึ่งนี่ป้าขายหลายกิโลไหมฮะเห็นวางเต็มขนาด
ขายได้เยอะไหมคะ
อ๋อก็มันเป็นบางวันบางวันก็ขายได้เยอะมั่งบางวันก็ขายได้กำลังดี
นี้ร้านป้าอ้อย เยอะสุดนี่กี่กิโลครับ
อืม
เป็น100 โลแล้วนะอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อ
มาสั่งกันทีเป็นร้อยๆโลแล้วนะ
ได้ไหมคะ
อ่ะมันน้อยอ่ะ100โลนี่มันก็น้อยละ70-80โลได้
โอ้โห
อ๋อ
จ้า
70-80 โลได้ ฉะนั้นวันนี้พี่หลูพลอยกำลังจะบอกว่าวันนี้แหละวัตถุดิบของเราปลาสลิดบางบ่อที่เราจะนำไปเป็นวัตถุดิบในการแข่งขันทำอาหารวันนี้
ครับ อันนี้เลย
อันนี้เลย
อ่า
ปลาสลิดนี่เลย
ตัวนี้เลย
ค่ะ
โอ้โห
ตัวนี้เลย
หยิบมาแล้วต้องซื้อด้วย
ป้อยใจดีเลย
ต้องไป <laughs> ป้อยให้เลย
ให้เลย
ให้เลยด้วย
ที่เหลืออีกเกือบโลอ่ะซื้ออันนี้ให้
โอ้โห
อันนี้ให้เลย
อันนี้ให้
นี่เลย
อ่า
เป็นไง
นะฮะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณป้าอ้อยก่อนขอบคุณมากค่ะ
ค่ะจ้า
แต่พี่หลูเดี๋ยวตอนนี้เรายังไม่รู้จักผู้เข้าแข่งขัน
ฮะ ใช่
ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้ผู้เข้าแแข่งขันของเราทั้งสองทีมเขาจะดูเดือดเผ็ดมันขนาดไหนกับเมนูวัตถุดิบปลาสลิดวันนี้ไปชมโปรไฟล์ของเขากันเลยค่ะ
อ่า
เมื่อเรามาตามหาปลาสลิดกันที่ตำบลบางบ่อทั้งทีก็ต้องให้แม่ครัวผู้ชำนาญในพื้นที่มาเป็นคนทำเริ่มกันที่ปัจจัยบางบ่อที่ขอหยิบเมนูโบราณอย่างต้มกะทิปลาสลิดมาให้ได้ลองลิ้มชิมรสกันครับ
สวัสดีค่ะ ฉันเตือนใจปั้นมณีมาจากบางบ่อค่ะ ป้าใจบางบ่อค่ะ ตอนนี้เป็นแม่บ้านค่ะทำทุกอย่างในบ้านเลยค่ะกะทิต้องมาที่ปลาสลิดค่ะ เพราะว่าเป็นแกงโบราณ ไม่ค่อยมีใครแกงกินกัน เอากะทิใส่หม้อเคี่ยวให้เดือด แล้วก็ใส่ปลาสลิดลงไป ใส่เครื่องปรุงลงไป แล้วก็ปรุงรสให้อร่อย ก็ต้องมีสามรสเต็ม100%เลยค่ะ ระวังตัวให้ดีนะจ๊ะ <laughs> ระวังตัวไว้ด้วย สู้ค่ะ สู้สู้
จากป้าใจบางบ่อก็มาถึงอีกหนึ่งคุณป้าที่ชื่อว่าป้าแดงบางน้ำผึ้งที่ต้องบอกว่าเป็นแดงโซดาที่ซ่าจนหยดสุดท้ายที่ขอมาท้าชนต้นตำรับถึงถิ่นกับเมนูยำปลาสลิดปูครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่ออัมพรใบพัด มาจากสมุทรปราการนะคะ ชื่อทีมชื่อแม่แดงบานน้ำผึ้งค่ะ ค้าขายกับทำอาชีพทำสวนมะม่วง มีมะปราง มีหมาก มีกล้วย ขายขนมใบจากกับผักขายเองกับพืชผักสวนครัว เราขายมา10 ปีแล้วมันก็ดีอ่ะลูกค้าประจำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าวันไหนไม่ไปขายลูกค้าประจำก็จะถามเราว่าทำไมถึงไม่มาขายเงี้ยติดใจความอร่อยหรือไงหรือแม่ค้าสวยก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เราจะต้องเอาเมนูแปลกๆมาท้าทายกับเขาอ้าวปลาสลิดปูไงคะ
ใช่ยำปลาสลิดปู
ยอดมันไม่เคยมีใครมาทำโอ้โหเต็มร้อยเลยสู้สู้ตายเลย ระวังตัวให้ดีนะ หล่อนน่าจะแพ้
หล่อนน่าจะแพ้
สู้สู้ตายค่ะ
โอ้โห และค่ะ นี่ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ ก็คือผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสองทีม ที่จะมาแข่งขันที่ลานท้าประลองของเราในวันนี้ค่ะ
ผมถูกชะตาป้าแดงครับผมขออยู่ทีมป้าแดงนะฮะ
ดิฉันก็จะบอกอยู่แล้วว่าฉันขออยู่คนที่ชื่อป้าใจ
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันนะช่วงนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับป้าอ้อยเป็นอย่างสูงเลยครับป้าอ้อยบางบ่อครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปลาสลิดอร่อยต้องมาที่ป้าอ้อยบางบ่อครับเดี๋ยว
ต้องมาที่ป้าอ้อย
นี่
ช่วงหน้าผู้ชมนะฮะ
บางบ่อเลยนะคะ
ค่ะ
ครับผมว่าไงนะครับ
ต้องมาที่บางบ่อเลย
ต้องมาที่บางบ่อเลย
บางบ่อปลาสลิดเท่านั้นขอ
มาหาป้าอ้อยเลย
นี่นะครับอีกครั้งหนึ่ง
โอ้อันนี้
จ้ะ
ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนกับปลาสลิดของป้าอ้อยบางบ่อนะครับต้องที่เท่านั้น
แล้ววันนี้ต้องตัวนี้อันนี้เอากลับไปเลยนะจ่ายตังค์ด้วย
ตัวนี้ให้ไปเลย
ถ้างั้น
โอ้ยให้ไปเลย
ขออนุญาตป้าอ้อยนะครับ เอาปลาสลิดไปเป็นวัตถุดิบในการแข่งขัน้ท้าชนก้นครัวได้ไหมครับ
โอ ใช่ใช่
ได้เลยค่ะ
สุดยอด
นี่
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ป้าอ้อยใจดีมากๆเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะไปเจอกันที่นะฮะศาลเจ้านะครับสำหรับการประลองท้าชนก้นครัว
เช็ดตลอดเลยนะ
ขอบพระคุณมากนะครับป้าอ้อยครับขอบพระคุณ
จ้า
ป้าจะไม่ให้ปลาเพราะเช็ดเสื้อเอาอีกแล้ว
มากครับ ครับขอบพระคุณมาก